นักเสิร์ฟ Pantip เนี่ยดุ
โอ้
มากอร่อยเขาชื่นชมในใจ
ครับ
แต่ถ้าไม่อร่อยเขาด่าแม่ดังๆป้าเลิกกินข้าวมันไก่ได้แล้วผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบถือกล้องเข้าไปไปถ่ายรูปร้านอาหาร
อ่า อ่าประหลาด
มันเหมือนตัวประหลาดอะ
อ่าอ่า
คำว่าดราม่าอย่างเงี้ยดราม่าเล็กๆเอาโอเค
ลุงอ้วนเคยแข่งรถกินตังด้วยเหรอสมัยก่อนมั้น
โอ ใครถึงจอดก่อนเอาไปพันสอง
โอ
แค่นั้น้เอง
หมายถึงสาวๆสามารถขึ้นรถได้เลย
ใช่ใช่ คนแก่ยังมาทำไมอะ
<laughs> รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคายเด็กๆไม่ควรดูหรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วยที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ What The Fast นะครับใน อี พี นี้อยากจะพามานะครับรู้จักกับหนึ่งบุคคลครับที่เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับรุ่นเก๋านะครับแบบเห็นแล้วคิดถึงอาม่าของผมเลยนะครับแบบโอ้โหไม่สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับลุงอ้วนสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครั
บสวัสดีคร บันี่ครับก็คือเห็นลุงอ้วนแล้วคิดถึงแม่ผมเลยนะครับเป็นยูทูบเบอร์มาได้ยังไงอยู่ดีมาเริ่มต้นได้ไงคนตามเกือบล้านเนี่ย
บ ตอนที่จะมาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ผมก็ยังไม่ค่อย
ไม่ชินเหรอฮะ
ชินกับคำนี้เพราะว่าผมเริ่มจาก Pantip เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วอะตอนนั้นมีมีเป็น user มีเป็นสมาชิกอยู่ในนั้น
ตอนนั้นเป็นเป็นถามตอบเรื่องอะไรครับ
อาหารอย่างเดียวครับเริ่มต้นจากอาหารอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเป็นเรื่องอาหาร เป็นสายอาหารมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับเพราะเป็นคนชอบกิน
ครับ
แล้วก็ชอบเที่ยวเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยใน Pantip เขาจะมีกระทู้ถามร้านไหนอร่อยร้านไหนยังไงอะไรเราก็จะ
ร้านไหนเด็ดร้านไหนดัง
ร้านไหนที่ไหนเราก็เข้าไปตอบเขาเฮ้ยร้านนี้สิร้านนี้สิ จนมาวันวันนึงเอ้ยเราก็มีสมาชิกแล้วอะไรแล้วเราก็ รีวิวเองเลย
ตอนนั้นลุงอ้วนใช้ชื่ออะไรตอนที่เราอยู่ใน Pantip
ตอนนั้นครั้งแรกเลยก็ใช้คนชอบกินตอนหลังก็มาเป็นลุงอ้วนแต่คนชอบกินใช้ไม่นาน
แล้วก็ทำอยู่ใน Pantip กี่ปีครับ
โอ้ทำมาตลอดไม่ได้นับเพราะตอนนั้น Pantip ทำนี่ยังไม่มีแพลตฟอร์มอื่นๆเลย
แล้วมันได้เงินไหมจากที่เราทำใน Pantip
ไม่มีครับในสมัยนั้น
ไม่ได้ตังค์เลย
Pantip เนี่ยเขาจะมีอยู่สองอย่างคือ เอส อาร์ กับ ซี อาร์ คือถ้า ซี อาร์ กินเองเที่ยวเองจ่ายเองถ้าเป็น เอส อาร์ กินโดยมีผู้สนับสนุนกินโดยกินฟรีแต่ไม่รับสินจ้างไม่รับเงินแล้วซึ่งตอนนั้นนะบอกเลยว่ามันจะโกหกกันไม่ได้นักเสิร์ฟ
อ่า
Pantip เนี่ยดุ
โอ้
มากเขาเชิญกินแล้วคุณมาลง
ครับ
ซี อาร์ ไอ้นี่ไปกินฟรีแล้วจะมาบอกว่า ซี อาร์ กินเสียอะไรมันไม่ได้เลย
เออ งั้นงั้นผมถามหน่อยนี่คือหนึ่งความสนใจนะของของผมที่มีต่อลุงอ้วนก็คือว่าในยุคยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้กล้องดิจิตอลก็ยังไม่มีป่ะ
ครับ ไม่เริ่มเพิ่งเริ่ม
เออ เพิ่งจะเริ่ม
ผมเป็นคนค่อนข้างชอบเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นสมัยนั้นเรื่องกล้องเนี่ย
อ๋อ เป็นคนทันสมัย
รุ่นไหนมาที่ผมจะซื้อหมดเลย
แล้วลุงอ้วนเล่าให้ฟังหน่อยพอสมมุติเราไปกินร้านใช่ไหมแล้วพกกล้องไปตวง
ตอนนั้นไม่มียังไม่พกใช้มือถือมันมีอยู่รุ่นหนึ่งสมัยนั้นมันจะมีโนเกีย
แล้วเราถ่าย อ่า
เออสามสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์อะไรประมาณเนี่ยฮะ
มันถ่ายรูป
มันสามารถถ่ายรูปได้
อ่า
แต่เวลาจะโหลดเข้าเครื่องมันต้องเสียบเสียบสายอย่างเดียวแล้วก็ไปเสียบตอนนั้นคอมก็
เออ โอ้ โคตรยุ่งเลยนะนั่นน่ะ
ตอนนั้นมีผมมีคอมของลูกไปแอบใช้เขาเอาของลูกไปเสียบซึ่งไม่เป็นและสมัยนั้นภาษาในคอมพิวเตอร์ไม่มีภาษาไทย
อืม
เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเราไม่เป็นเลยพอไม่เป็นก็ค่อยๆไปศึกษาเฮ้ยแปลว่าอะไรทำยังไงไปถามเด็กช่างคอมพิวเตอร์และแต่ก่อนโหลดรูปมันไม่เหมือนสมัยนี้บางทีรูปหนึ่งโหลดห้าสิบนาทียี่สิบนาทีแต่ได้หนึ่งรูป
โหลดรูปหนึ่งนะครับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง
นาน พอทำไปสักพักหนึ่งแม่บ้านพม่ามันมีกล้องดิจิตอล
อ่า
มันมีก่อนผมอีกผมก็ไปยืมมันมา
ครับ โอ
ยืม้มันมาทำจนใช้มันพังต้องไปซื้อใช้มันโหลดเข้าไปแล้วก็ต้องไปย่อต้องไปขยาย Pantip ก็ไม่ได้ใหญ่เกินนี่อะไรเงี้ยห้ารูปบางทีใช้ไปครึ่งวันนะแต่เราก็
โห ก็ทำ
อุตสาหกะเงินก็ไม่ได้ด้วยใจรักอย่างเดียวเงินก็ต้องเสีย
เออ เงินก็ต้องเสีย
เวลาไปถ่ายนี่นะคุณนึกถึงสมัยนั้นเนี่ยตอนนี้ผมอายุจะเจ็ดสิบผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบถือกล้องเข้าไปไปถ่ายรูปร้านอาหาร
อ่าประหลาด
มันเหมือนตัวประหลาดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนแม่งมองกันทั้งร้านเลยเฮ้ยทำอะไรวะมาถ่ายรูปไปที่ไปถ่ายอาแปะกำลังสับแม่งยืนค้างเลยรู้จะถ่ายทำไมบางทีช่วงนั้นเด็กๆก็เริ่มมาอยู่อะไรต่างประเทศแล้วก็อ๋อส่งให้ลูกมันดูว่าอาหารไทยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกไปเออเรามีว่าเอ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราก็ไปกินกินเสร็จเราก็จะถ่ายที่โต๊ะเราก่อนพอเริ่มถ่ายที่โต๊ะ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 เสร็จปุ๊บเรียกมาเก็บเงินจ่ายเงินจะกลับและลุกขึ้นเลยแป๊บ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 แล้วเดินออกจากร้านไปเลยซึ่งพอกลับกันเดี๋ยวนี้ล่าสุดเนี่ยห้าปีที่แล้วเองเราก็ไปกินร้านอาหารปกติคือกินมานานแต่เขาไม่รู้ว่าเราคือลุงอ้วน
เออ อ๋อ โอ้โอเค
จนวันหนึ่งร้านอาม่ารู้จักว่าเราลุงอ้วนเดินเข้าไปนั่งกินฮะอาอ้วนลืมไปเอากล้องมาเลยวันนี้ไปเอากล้องมาเดี๋ยวว่าแต่งหน้าก่อน
อ๋อแซว อ่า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 
เออทุกอย่างมันยอมรับในสภาพ
ครับ
แม้ทั้งแม่ค้าที่มีอายุว่าเฮ้ยเรื่องโซเชียลมันเริ่มไปได้แล้วก็สมัยนี้เลยคำว่าดราม่าอย่างเงี้ยดราม่าเล็กๆสมัยก่อนเขาไม่เรียกดราม่าในพัน
มีดราม่าเหรอฮะยุคลุงอ้วน
เขาเขาเรียกมาม่า
มาม่าแล้วลุงอ้วนเคยเจอเรื่องมาม่าไหม
เจอฮะเจอเยอะเลยเยอะเจอจนผมต้องขึ้นหน้าเฟซบอกพอแล้วมาม่าผมเต็มโรงรถแล้ว
เช่น เช่นอะไรที่มันเป็นมาม่าได้ในสายอาหาร
ทุกอย่างบางทีผมดังเกินไปใน Pantip เนี่ยสมมติเขามีหนึ่งห้องห้องก้นครัวเขาจะมีสิบคอมเมนต์ที่ ชื่นชอบ
ครับ
เขาก็จะไปกดไลค์ไลค์ไลค์พอกดไลค์เกินยี่สิบไลค์เขาก็จะเด้งให้ไปอยู่หนึ่งในสิบผมจะคลองอยู่แปดเรื่องทั้งปีทั้งชาติจนในนั้นก็เกิดอาการหมั่นไส้
อ๋อ
โอ้ยลุงอ้วนทำอะไรแม่งรีวิวเหมือนกันทุกอย่างทำไมต้องได้อย่างนั้นลูกเพจแฟนเพจผมก็ให้ถล่มทลายกันมามากกันในนั้น
เอฟ ซี เราก็ไปตีกับไอ้คนที่ชอบด่า
เตะกับเอฟ ซี คนละฝั่งแต่เราสามารถเทียบได้พวกเราเยอะไหม
อ่า
อย่างมึงมาโอ้ยร้อยยี่สิบกูสี่ร้อยกูชนะมึง
อ่า
อะไรประมาณนี้มันมันมันเทียบกันได้ในสมัยนั้นมันจะเป็นเรื่องสนุกมากก็ย้อนกลับไปอีกนิดนึง
เออ
ตอนนั้นน่ะพฤติกรรมการกินของผมคือทุกเสาร์ทุกวันอาทิตย์เราจะมีครอบครัวคนจีนนึกออกไหมจะต้องไปกินโต๊ะร้านนู้นร้านนี้ไปกันสิบคนผมก็ถ่ายเลยกับข้าวสิบจาน
สิบอย่าง
คนกินสิบคนกินสี่พันสองก็ลง Pantip
มีราคามีอะไร
อ่ามีราคามีคนกินอ่ามีรูปบรรยากาศแล้วคนก็ไปตามไปกินจริงๆก็เริ่มเริ่มรู้จักกัน
อ่า อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่ทำเนี่ยที่บ้านไม่รู้ว่าเราคือลุงอ้วน
เราก็ทำเป็นงานงานอดิเรก
มีการไม่ใช่มีการแอนตี้
อ๋อทอที่บ้านรู้เหรอ
พอจะถ่ายปุ๊บตะเกียบมาแล้ว
คือเขี่ยให้มันไม่สวย
เชียร์บอกมึงจะถ่ายทำไมอย่างนี้กวนแต่แล้วพอตอนหนึ่งก็พอลูกไปอยู่อเมริกา
อ่าอ่า
รู้นะป้าคือลุงอ้วนนี่เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บลูกชายมาพูดอย่างนี้ป้าเลิกกินข้าวมันไก่ได้แล้วเพราะตอนนั้นผมจะกินข้าวมันไก่แบบทุกร้านในกรุงเทพที่เปิด จนเขาให้ผมเป็นเซียนข้าวมันไก่
เซียนข้าวมันไก่ด้วย
แต่ว่ามากินแล้วลูกชายก็บอกว่าเออป้าเลิกกินข้าวมันไก่ไปกินอาหารญี่ปุ่นกินหลากหลายสิอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยโอเคก็เลยเลิกกินแต่ที่กินก็กินละแต่ไม่ลง
อ่า ถ้าเกิดถามเล่นๆข้าวมันไก่ ที่ลุงอ้วนชอบที่สุดคือร้านไหน
คำว่าที่สุดไม่มี
ไม่มีเนาะ
มันอยู่ที่อารมณ์เราอยู่ใกล้ตรงไหน
อ่าถ้าอยู่สยามถ้าอยู่สยามเนี่ย
สยามเนี่ยเนี่ยกินบรรทัดทองเนี่ยหน้าศรีตบุตรอ่ะร้านเจ็กเม้งอ่ะหรืออีกทีไปดูนี่เลยคัมภีร์ข้าวมันไก่ลุงอ้วนลงไปสองคลิปแล้ว
อ๋ออยู่ในช่องของลุงอ้วนนะ
ใน ช่องลุงอ้วนอะคัมภีร์ข้าวมันไก่ลุงอ้วน
คัมภีร์ข้าวมันไก่อ่ามีเฉลยไว้
อ่านั่นแหละเออ
โอ้ ตามไปดูได้ในช่องลุงอ้วน
นั่นแหละ อันนั้นก็คือเป็นความชอบส่วนตัว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็บอกป้า Pantip เนี่ยมันก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งซึ่งอาจวันนึงอาจจะหยุดหรือคนน้อยเลยตอนนี้มี Facebook นะไปเปิด Facebook สิเราก็เอ้ยไม่เปิดกูทำไมก่อน
อืม
Facebook คืออะไรใครไม่รู้จัก
อ่า
มันคืออะไร
แล้ว
ทำทำไมพันทิปดังกว่า
มันใหม่มาก
Facebook อีกเยอะสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
จนพอปีที่สองปุ๊บเขาก็อยู่ที่บอสตันแหละเขาก็สมัครให้เราเลยสมัครให้เราเรียบร้อยแล้วก็โยนให้เราลง สอนให้เราลงวิธีลงอะไรเราก็เริ่มลงตั้งแต่ตอนนั้นมาโอ้ยวันแรกนี่เขาตกใจเลยคนเปิดมาวันแรกตอนเย็นปุ๊บคนเข้ามา
อ่า
follow ห้าพัน
โอ้โห
ตื่นขึ้นมาเช้าอีกวันหนึ่งหนึ่งหมื่น ตกบ่ายหมื่นห้าตกเย็นสองหมื่นซึ่งสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่ว่า
ว้าวมากนะครับ
ของใหม่อะว้าวมาก
กลายเป็นดาราแล้วไง
ก็ยังตอนนั้นยังตอนนั้น
Facebook นี่เราเปิดหน้าไหมวันนี้นะลุงอ้วนหน้าอย่างนี้
ผมเปิดหน้าตั้งแต่ใน Pantip เพราะใน Pantip เนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งทุกคนเนี่ยเฮ้ยทำไมต้องการ์ตูนปิดหน้าตัวเองกันหมดเลยผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็ไม่ใช่โจรกูไม่ได้เป็นหนี้ใครกูไม่ทำไมจะปิดทำไม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า เออเรา
ผมก็เป็นคนแรกๆที่เปิดหน้าใน Pantip จนปัจจุบันเนี่ยในการทำทำรีวิวอาหารเนี่ยเราจะต้องระวังให้มากที่สุดเบื้องหลังของความอร่อยของลุงเนี่ยที่ลงในหนึ่งโพสต์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ลุงไม่ได้กินร้านเดียวบางทีกินถึงสิบร้านถึงจะได้ลงร้านหนึ่งมันไม่อร่อยไม่ดีเราจะไม่มาบอกเขาเราจะไม่มาพูดเราจะไม่ต้องยุ่งกับเขาเพราะมาตรฐานการกินเนี่ยมันไม่เหมือนกันอร่อยเขาชื่นชมในใจ
อ่า อ่า ครับ
แต่ถ้าไม่อร่อยเขาด่าแม่ดังๆอย่างยืนกันเนี่ยสิบคนผมถามนะเอาข้าวมาวางจานเนี่ยมันไม่ได้บอกอร่อยทุกคนหรอกในจาน
อ่า อ่าอ่ารสนิยมของข่องลิ้นแต่ละคนต่างกัน่
อา ใช ฉะนั้นผมเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกที่พูดว่าลิ้นใครลิ้นมัน
อะไรอย่างเงี้ยพอเราตอนแรกเราเป็น Pantip แล้วก็เถิบมา Facebook ขั้นตอนเนี่ยมันมันก็ถือว่ายุ่งยากมากแล้วนะแต่พอเป็น YouTube เนี่ยมันต้องมีทั้งตากล้องครีเอทีฟเอ๊ะลุงอ้วนพัฒนาตัวเองมาตอนนี้มันมากี่ปีแล้ว
อย่าง YouTube เนี่ยผมก็สมัครมาตั้งรุ่นแรกรุ่นก่อนในที่ว่า
มันมัน
ซับล้านล้านทั้งหมดเลยแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ทำเองเราก็ไป
อ่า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 
ใช้
อ่าอ่า
iMovie อะไรโง่ๆถ่ายเองอัดเองตัดเองเสียงก็คอกแคกใส่เอง
อ่า อ่า ลุงอ้วนตัดคลิปเองด้วย
แต่ตอนนั้นคือตัดแบบกากๆไอ้ห่าเสียงมันก็อย่างเงี้ยน่าเบื่อผมก็ไปเปิด iPad เปิดที่มันเป็นบรรเลงเปิดรับเลยอันนั้นเปิดส่งเลยเอาผ้าคลุมอัดแม่งอย่างนั้น
เปิดเพลงจากอีกเครื่องนึงอะ
อ่าเอาผ้าคลุมแม่งอัด
แล้วก็เอาผ้าคลุมเลยให้มันอยู่ในเวิร์กเดียวกันมวลเสียงนี้
ในเวิร์กเดี๋ยวแล้วก็ค่อยไปตัดออกจนวันหนึ่งช่วงโควิดลูกชาย
ครับ
ว่าง work from home ป้าป้าทำให้เขาก็ถ่ายเราเองทริปแรกเลยคือทริปของสยามสเต็กตอนนั้นไปถ่ายกันเลยสองพ่อลูกไม่เป็นหาเลยเลยคนมันมีความรู้อ่ะมันก็ไปที่วิธีตัดต่อของเขาคลิปหนึ่งกว่าจะออกมาได้เป็นหลายเป็นวันน่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัดออกมาได้ดีพอสมควรช่วงนั้นนะทำทำคลิปเนี่ยแต่ละคลิปที่ออกมา ได้ลิได้ได้ได้วิวแต่ละวิวเนี่ยอย่างน้อยสองล้านสามล้านสองล้านสามล้านต่อโพสต์เป็นอย่างนี้ประมาณหกเดือนหรือปี
โอ้โห
ได้ตลอดอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นการสร้างรายได้อะไรยังไม่มีแต่ว่าโอ้ยพอนั่งดูเนี่ยทำขึ้นมาคลิป
อ่า
แม่ต่ำบาลานซ์นี่เครียด จนตอนหลังมันเริ่มมีการสั้นสั้นเสือพอลูกชายก็เริ่มยุ่ง ก็เริ่มหาทีมงานมาให้นู่นนั่นนี่
อื มครับ
ก็เลยหาน้องๆที่ละใจรักที่มานั่นนี่มาช่วยกันอะไรเป็นคลิปคลิปกันไปจนจะเป็นทุกวัน
อ่า ครับ
แต่คอนเทนต์เรา ของผมนี่ตั้งไว้เลยคือไม่เฟกไม่มั่ว
ไม่เฟกไม่มั่ว
จริงใจอย่าไปแบบเมคหรืออะไรขึ้นมาไม่เอาเลย
เออในหนึ่งเดือนนะครับลุงอ้วนเนี่ยต้องออกออกกองกี่ครั้งต่อเดือน
อันนี้ไม่กำหนดเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วยิ่งตอนช่วงรถบ้านเนี่ยผมลุยเองเลยผมขับรถบ้านไปถึงแม่สอดไปถึงไหนไปนี่ว่าไปไปเข้าปุ๊บก็เริ่มมีหอการค้าประธานหอการค้าลุงมาจังหวัดหน่อยเดี๋ยวพาไปกินเราก็ต้องมีข้อแม้ไปได้แต่ขอให้เป็นร้านที่
อ่า
local จริงๆ street food จริงๆไม่เอาร้านแนวใหม่เอาร้านเก่าแก่ที่ชาวบ้านกินจริงๆซึ่งบางทีอยากจะอธิบายคนบางบางทีเราไปเนี่ยมันไม่ได้อร่อยมันไม่ได้เลิศแต่เป็นเพียงแต่วิถีของจังหวัดนั้นเขากินกันอย่างนี้
อืม อ่า
แบบนี้
ของดังของเขานั่นแหละ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับอันนี้เห็นลุงมีไลฟ์สไตล์แบบถ่ายรีวิวทำ YouTube ขับรถบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดและจริงๆแล้วเนี่ยลุงอ้วนทำอาชีพอะไร
ตั้งแต่เด็กเลยที่บ้านทำเป็นรถบัสรถเมล์แล้วพอมาโตมาอยู่กรุงเทพแต่งงานก็ทางบ้านทางภรรยาก็ทำเกี่ยวกับ
อ๋อ ครับ
Money Exchange แลกเปลี่ยนเงินตราผมก็เลยเข้ามาอยู่ตรงนั้นแบบเล็กๆมาสามสิบปี
อืม ครับ
มาช่วงก่อนโควิด
ครับ
เลิกเลย เลิกโดยที่ไม่ได้เจ๊งหรือไม่ได้เลิกโดยที่เบื่อแล้วไม่เอาแล้วจะเที่ยวเพราะว่าลูกสาวเขาก็มีครอบครัวมีกิจการไปแล้วลูกชายคนเล็กเขาก็มาคิดว่าตอนนั้นมั่นคงแล้วอะไรแล้วเขาไม่มายุ่งเลยก็จะเปิดทำไมเที่ยวดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ผมก็คิดอย่างนั้นก็เลยเที่ยว
เกษียณเกษียณดีกว่า
ก็มันไม่ได้ถึงขนาดเกษียณแล้วเพราะว่าผมถามคำเดียวอย่างเพชรจ้าทุกวันเนี่ยเพชรจ้าต้องไปหาอะไรกินไหม
ใช่ ต้องหา
เพชรจ้าต้องขับรถไปเที่ยวไหมต้องไปหาเด็กต้องไปอะไร
ต้องเที่ยว อันนั้นหาเด็กหาเด็ก
อะไรแล้วอย่างอ่าแล้วอย่างนั้นแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นถือว่าเราทำอย่างนั้นแล้วเราก็เอาไอ้สิ่งนั้นน่ะมาทำให้มันสนุกขึ้นมา
หาเด็ก อ่าทำให้เป็นคอนเทนต์ได้
ใช่แค่นั้นเองบางคนถามว่าผมต้องหาคอนเทนต์ไหมคือคือผมจะไม่ได้ไปหาคอนเทนต์คือมันอยู่ฝังอยู่ในวิถีที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแม้ทั้งร้านอาหารที่หลายคนถามว่าร้านเก่าแก่ตำนานคือผมกินมาตั้งแต่เด็กเด็กแล้ว
เออ เออ
รู้จักและทุกร้านที่ผมรีวิวไม่ใช่เป็นการกินครั้งแรกผมจะแบบไปกินมาแล้วจนรู้จักจนสนิทจนมีความเป็นลุงอ้วนถึงไปกินแล้วก็ไปทำ
เห็นลุงอ้วนแบบนี้ไม่ได้ถนัดแค่เรื่องกินนะครับเคยแอบสัมภาษณ์มาเนี่ยรถซิ่งก็ชอบไปแข่งกับเขามอไซค์ก็แข่งปืนก็เล่นเล่นทุกอย่างที่เป็นของเล่นผู้ชาย
เอาอย่างนี้อ่ะถ้าถ้าเพชรจ้ารุ่นผมนะเพชรจ้าชิดซ้าย
<laughs> สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
แพ้อยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรครับ
เมียเมีย เมีย
<laughs> ถามลุงอ้วนดีกว่าสมัยลุงอ่ะเขาต้องไปซิ่งรถกันที่ไหน
แต่ ตอนนั้นสนามเรียบผมจะเล่นวัชรภูมิ แล้วก็ทางเรียบที่ที่ที่มันไม่เรียบก็คือเอเชียนาพัทยา เป็นทางลูกรังมันแต่มันไม่ใช่ออฟโรดโรดแต่มันก็ไม่ได้เรียบเพราะทุนสมัยนั้นไม่มีมันเป็นลูกรังลูกรังเรียบ
อืม ครับ อ่า
ดีหน่อยตอนนั้นบนหก
ครับ
อ่าแล้วผมมาเลิกเอาตอนมาเริ่มมีพีระผมก็หลุดไม่ได้เล่นแล้ว
อืม
ซึ่งอันนั้นล่มไปสลายพร้อมกับพาเลท
อ่าผับพาเลทสมัยก่อน
นะอ่าสมัยนั้นก็คือจุดที่เที่ยวสุดท้ายของผมแล้วผมบวชเลยแบบเพชรจ้า
บวช แต่งงาน
อ่าบวชเลยนั่นแหละคือไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวตรงนี้แต่งงานแล้วอะไรแล้วก็ยังมีความไลฟ์สไตล์ก็ดูดีแต่ถ้าไปเล่น
อ่า อ่าแต่งงานนะ อ่า
บีบีกันไปยิงเป้าบินบ้างยิงปืนบ้างแล้วก็เอ่อ
อ่า
เอ ที วี บิ๊กไบค์ออฟโรด
ทั้งหมดทั้งมวลนี่อ้างลูกทั้งนั้น
โอ
ว่าลูก้ชอบอย่างบีบีกันเนี่ยบางทีผู้ใหญ่รุ่นใหม่จะมองไปว่าอันตรายแต่ผมบอกเลยว่าดีมันมีความที่ช่วยตัวเองได้
ตื่นเต้นเหรอ อ่า
active ได้ช่วยเอาตัวรอดได้ทุกอย่าง
เอาตัวรอด ลุงอ้วนเคยแข่งรถกินตังด้วยเหรอสมัยก่อนมั้นมันเป็นยังไงฮะ
เอาโอเค โอ ย คือสมัยก่อนนะเพชรจ้าน่าเกิดไทยสมัยก่อนมันมีโชคชัยสเต็กเฮาส์เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยและข้างล่างจะมี ไนท์คลับที่เดอะฟ็อกและเราก็จะมีกลุ่มซิ่ง ซึ่งกลุ่มซิ่งเราเนี่ยมันตอนนั้นรถมันยังไม่มีเป็นพวกซูเปอร์คาร์เต็มที่ตอนนั้นผมใช้ จี ที โอ
โอ้โห
จี ที โอ
ลุงอ้วนขับ จี ที โอ
ขับ จี ที โอ สมัยนั้น Lancer จี ที โอ ซึ่งเครื่องมัน สองพัน ตอนนั้นมันไม่มีอะไรที่ว่าสามารถเลยต้องไปโหลดต้องไปโอเวอร์ออลเป็น สองพันสี่ อยากจะซิ่งเราไปซื้อล้อโตอยากจะเพิ่มแรงต้องทำ
อ่า
header อยากจะเสียงพรุ่มพรุ่มแม่งทำท่อก็ไม่ได้ต้องซื้อเวบเบอร์ตัวคาบูของเวบเบอร์
เปลี่ยนท่อ ครับ
คือมันแพงแพงก็ตอนนั้นเทอร์โบยังไม่มีโรตารี่ยังไม่มา
โอ้นี่ คุณเขาตัวจริงนี่นา
จับแก๊งกันตอนนั้นแก๊งผมถ้าใครรู้จักในรุ่นนั้นนะฮุยจูนิ่งตอนนั้น
ฮุยจูนนิ่ง
ไอ้ฮุยฮุยเป็นเพื่อนกันตอน
<laughs> ครับ
ตอนนี้ดังตอนนั้นมีไม่กี่แก๊งฮุยจูนิ่งก็จะเป็นโลโก้เลยตัวสกอร์เปียน
โอ้มีโลโก้แมงป่องเนี่ยอ๋อ
อ่าเป็นแก๊งเลยเอาเนี่ยสมัยนั้นสนุก
และกินตังกันนี่กินครั้งเท่าไหร่กินยังไงฮะ
กินอ้าวกินฮะเที่ยวบาร์คืนนึงจะเที่ยวกันสี่บาร์อันนี้อันแบบ
เที่ยวสี่ที่เลยเหรอฮะ
สี่ที่ห้าที่เลยแล้วก็ไปเปิดเมม
โอ้ ขอคารวะท่านจอมยุทธ
ไม่ เที่ยวเที่ยวเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งกิน ข้าวต้มที่สีฟ้าอยู่ตรงหน้าโรงแรมวินเซอร์สมัยก่อนโรงแรมวินเซอร์ดังมาก
อ๋อโรงแรมวินเซอร์อ่าอ่า
พอนั่งหนักๆเข้าแก๊งนู้นแก๊งมาบุ้มบัมบุ้มบัมผมก็เฮ้ยมาสิบสองคันเมื่อมาคนละร้อยร้อยเดียวนะสมัยนั้น
แพงไหม
ทอง หกร้อยบาท
ตีตอนนี้ก็ตั้งแต่เฮ้ยพวกมึงเอามาคนละห้าพัน
วิธีแข่งของเราก็คือวิ่งจากสุขุมจากจากสุขุมวิทเนี่ยเปิดเข้าไปสยามเข้าถึงสยามแล้วออกซ้ายสามย่านเข้าพระรามสี่ไปพระโขนงแล้ววนกลับมาที่เดิมใครถึงจอดก่อนเอาไปพันสอง
โอ
แค่นั้น้เองแล้วแบบแข่งกันแบบโอ้เถื่อนตอนตอนนั้นรถไม่เยอะคือสมัยนั้นเนี่ยพอขับรถไปเนี่ยท่อต้องดังล้อต้องฟรีไม่ฟรีต้องออกใหม่
ใช่ อ่า ต้องเตี้ยด้วย
แล้วพอจอดปุ๊บไม่ต้องรู้จักใครเลย
อ่า
ปื๊ดมาเลยขึ้นไปนั่งกินข้าวต่อเลยต่อไป
หมายถึงสาวๆสามารถขึ้นรถได้เลย
ใช่ใช่ คนแก่ยังมาทำไมอะ
<laughs> สมัยนั้นลุงใช้เปลี่ยนรถบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อย
อ่าครับ
สมัยนั้นรถแต่ละคันเนี่ยทำด้วยใจรัก
อ่าแต่งด้วยใจ
รถสมัยก่อนไม่แพงคันหนึ่งรถใหม่ไม่ถึงสี่แสนสามแสนสามแสนแต่เราพังเนี่ยใช่ไหมสมมติพรุ่งนี้ผมจะไปแข่งคืนนี้แม่งชาร์จละลายห้าทุ่มแต่พรุ่งนี้มีนัดแข่งพัทยา
ครับ เออ
จอดเลยไอ้หุยเที่ยวไปตะเวนหาเชียงกงปุ๊บ
อ่าอ่า
ได้มายกใส่ท้ายมาเปลี่ยนให้ทันหกโมงเช้าเพื่อไปแข่งเอาห้าพันแต่ซื้อเครื่องสองหมื่นห้า
เพื่อเอาไปแข่ง โอ้ โอ้โห
สมัยนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ
นี่ได้ข่าวล่าสุดนี่มีคนมาขับรถปาดลุงลุงก็ปาดแล้วลงไปหาเขาเลยนะ
ไม่โอ้ยเด็กเด็กมันเมาอย่างนั้นเองไม่มีอะไร
โอ้โห เขารู้หรือเปล่าเราเป็นลุงอ้วนนะเว้ย
แก่แล้ว ถ้าเรื่องอย่างนี้เตือนกันเลยนะเดี๋ยวนี้นะ คนแบบทั่วไปในเรื่องโซเชียลผิดถูกเนี่ยโดนถ่ายเนี่ยนะเสียไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้
เรียบร้อยเสียหมดนะ
พวกนี้ต้องระวังตัวฮะอย่างลุงนี่กลัววิธีแก้ปัญหาอย่างเดียวจะทะเลาะใครนะเปิดกระจกขอโทษครับแล้วไปเขาไม่เตะเขาไม่ทำเรื่อง
อย่างนี้ให้ลุงแนะนำนิดนึงดีกว่าว่าสำหรับคนที่แบบเริ่มแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่แบบกลัวเหลือเกินในการเริ่มที่จะทำ YouTube อะไรแบบเนี้ยอยากให้ลุงอ้วนช่วยแนะนำหน่อยว่าเขาจะผ่านช่วงแรกของการจะเริ่มทำ YouTube ได้ยังไง
เอาเป็นว่าจริงๆนะบางคนบางท่านหลายหลักสูตรหลายท่านพูดโอ้ยใครๆก็ทำได้ใช่ใครใครก็ทำได้แต่ทำแล้วเอาไปตรงไหนถ้าการทำนะถ้าคนมันมีเซนส์มีใจรักมันต้องมีต้องมีต้องมี skill นิดๆอย่างลุงเนี่ย สมัยเด็กๆแม่ให้สลึงมึงบอกหยุดพูด
เพราะอะไรอ่ะ
พูดเก่ง
เพราะเราพูดเยอะ
พูดเยอะประมาณคือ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 เราทำได้แต่ว่าทุกวันเนี่ยเรามี
อ่าพูดเก่งอ่า
ไลน์ เรามีกลุ่มเรามี Facebook คนที่เป็นพ่อบ้านหรืออยู่บ้านเฉยๆชอบปลูกต้นไม้
อืม
ก็ไปที่เช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บวันนี้ฉันตื่นหกโมงฉันกินกาแฟเรียบร้อยเดี๋ยวจะลงไปปลูกต้นไม้หน่อย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงใน Facebook
เอาถ่ายแบบในชีวิตประจำวันส่วนตัวเราไปก่อน
อ่าง่ายๆอ่า แล้วก็ลงไปดูใส่เม็ดพังปักลงไปแล้วก็ถ่ายรูปตั้งแต่เม็ดพังพูดเล่าให้เป็นเรื่องโดยที่เราไม่ต้องแคร์ใครไม่ต้องสนใจใครให้เหมือนกับเก็บไว้ว่าเออสักวันเราก็มาดู
อ่า
คิดว่าอย่างนั้นดีกว่าในการเริ่มต้น
คิดว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เออเพราะว่าตั้งใจที่จะทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นองค์ประกอบมันเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นฮะ
ครับ
คือคือเตือนนั่นแต่ถ้าทำเพื่อความสนุกโดยไม่ต้องลงทุนอะไรทำไปเลยแล้วก็อีกนิดนึงไหนๆจะพูดเรื่องไลน์ส่วนมากคนแก่เนี่ยตื่นขึ้นมา
อืม
Good morning morning อยากจะให้ลูกหลานทุกคนสอนอาม่าอาอีอากูเนี่ย
อ่าสอนอะไรดีฮะ
ให้สอนวิธีกดพิกัดตัวเอง location ตัวเอง
อ๋อ
อันนี้สำคัญเพราะที่เราไปไหนทุกวันในปัญหา
อ่า
เอ้ยอ้วอยู่เนี่ยอยู่ไหนอ้วไม่รู้มารับอ้วหน่อย
อยู่นี่ ไม่รู้ อ่าอ่า
สอนเขาเลยแล้วการสอนเนี่ยต้องจับมือทำ อย่าเหมือนเด็กรุ่นใหม่ที่สอนลุงเนี่ยทำอย่างเงี้ย นั่งย้อนให้กูเสร็จจบกูจะรู้ไหม
อ่า กูจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมอ่า
ต้องจับมือจิ้มแล้วเด็กรุ่นใหม่มันสอนอย่างนั้นจริงๆ
จับมือจิ้ม คำถามสุดท้ายแล้วครับลุงอ้วนครับถ้ามีเมนูเดียวให้ลุงอ้วนเลือกได้ก็คือต้องทานเมนูนี้ไปเรื่อยๆ จนตลอดไปเลยให้เลือกหนึ่งเมนู
แกงเขียวหวานไก่
แปลว่าชอบมาก
ชอบแกง
มีร้านไหนแนะนำไหมครับ
คือเอาจริงๆคือได้ทุกร้านเพราะว่าถ้าอยู่ไปจนตายมันก็ไม่ได้กินร้านเดียวอ่ะกินร้านไหนก็ได้ที่เป็นแกงเขียวหวานไก่
อ่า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  และในช่องของลุงอ้วนมีเปิดคัมภีร์แกงเขียวหวานไก่ยัง
อย่าง
<laughs> เอออ่าเดี๋ยวผมจะรอดู
น่าสนใจน่าสนใจ
ว่าแกงเขียวหวานไก่ที่เป็นที่สุดในใจ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะตามไปกินเอาละครับวันนี้นะครับก็ได้เห็นเส้นทางนะกว่าจะมาเป็นลุงอ้วนวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับวันนี้ขอบคุณลุงอ้วนมากๆเลยนะครับขอบัคุณนะครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ